ไตรมาสล่าสุดของ NVIDIA นี่ต้องบอกว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการเทคโนโลยีอีกแล้วนะครับ เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆ กันเลยว่า อาณาจักร AI ของพวกเขาเนี่ยกำลังเติบโตไปถึงไหน แล้วเบื้องหลังตัวเลขมหาศาลเหล่านี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกที่ทุกคนพูดถึงกันเลย สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ นี่คือรายได้ของ NVIDIA ภายในไตรมาสเดียวเท่านั้นเอง แล้วตัวเลขนี้มันไม่ได้แค่สูงเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดด สูงขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเราเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ความต้องการชิป AI ตอนนี้มันร้อนแรงขนาดไหน การเติบโตระดับนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากแหล่งเดียวแน่นอนครับ ในส่วนแรกนี้แหละ เราจะมาถอดรหัสกันดูว่า ไอ้เครื่องจักรทำเงินของ NVIDIA เนี่ย จริง ๆ แล้วมันขับเคลื่อนด้วยอะไรกันแน่ แน่นอนครับว่า Data Center ก็ยังคงเป็นหัวใจหลักที่ทำรายได้มหาศาลอยู่ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือธุรกิจหุ่นยนต์ครับ ถึงตัวเลขรายได้จะยังดูเล็ก แต่กลับเติบโตสูงสุดถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า NVIDIA กำลังวางรากฐานสำหรับคลื่นลูกต่อไป ที่ AI จะไม่ได้อยู่แค่ในคลาวด์แต่อยู่ในโลกจริง ๆ ของเรานี่แหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันไม่ได้มีแต่ด้านบวกนะครับ คือท่ามกลางตัวเลขการเติบโตที่มันดูน่าทึ่งเนี่ย กลับมีปัญหาใหญ่ระดับ สี่พัน ล้านดอลลาร์ซ่อนอยู่ ซึ่งมันอุปสรรคสำคัญที่บริษัทกำลังเผชิญหน้าอยู่เลย เชื่อไหมครับว่าไอ้ตัวเลข ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออัตราการเติบโตที่ช้าที่สุดในรอบ เก้า ไตรมาสของ NVIDIA เลยนะ แล้วเหตุผลหลักที่ทำให้การเติบโตมันชะลอลง ก็มีอยู่แค่ข้อเดียวเท่านั้นเอง ผลกระทบจากปัญหานั้นน่ะเหรอครับ ตีเป็นมูลค่าได้มหาศาลเลย NVIDIA ประเมินว่าพวกเขาเสียโอกาสทางรายได้ไปมากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว แล้วไอ้ปัญหานั้นมันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ สงครามเทคโนโลยีนั่นเองครับ การที่รัฐบาลสหรัฐสั่งห้ามส่งออกชิป AI ประสิทธิภาพสูงอย่างรุ่น เอช ยี่สิบ ไปยังประเทศจีน ซึ่งเคยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ๆ ของ NVIDIA มันก็เลยทำให้รายได้ก้อนโตหายวับไปกับตาเลย ทีนี้พอเจอกำแพงทางการเมืองที่จีนเข้าไป NVIDIA จะสวนกลับยังไงล่ะ คำตอบของพวกเขาก็คือคำนี้เลยครับ Blackwell นี่ไม่ใช่แค่ชื่อชิปรุ่นใหม่นะ แต่มันคือไพ่ตายสำหรับอนาคตของบริษัทเลยก็ว่าได้ นี่คือวิสัยทัศน์จาก ซี อี โอ ของพวกเขาเลยครับ เขาไม่ได้มองว่า NVIDIA เป็นแค่บริษัทเทคโนโลยีนะ แต่มองว่าเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลก เทียบเท่ากับไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตในยุคก่อนๆเลยทีเดียว และหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ก็คือเจ้า Blackwell นี่แหละครับ ชิปรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อขับเคลื่อน AI และ Data Center ในยุคต่อไป ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเป็นที่ต้องการอย่างมหาศาลเลย แต่วิสัยทัศน์ของ NVIDIA ไม่ได้หยุดอยู่แค่การขายชิปนะครับ พวกเขากำลังมองไปไกลกว่านั้นมาก คือมองไปถึงการเป็นสถาปนิกที่วางโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดสำหรับโลกอนาคต ที่อาจจะมีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และพวกเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งนี้คนเดียวนะครับ แต่กำลังสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากๆ ตั้งแต่ค่ายรถยนต์อย่าง จี เอ็ม ไปจนถึงยักษ์ใหญ่เทคอย่าง Meta และ Microsoft พร้อมๆ กับขยายสนามรบไปยัง เอ ไอ บน พี ซี และโรงงานอัจฉริยะ ทุกอย่างนี้คือจิ๊กซอว์ในแผนการใหญ่ของพวกเขาทั้งหมดเลยครับ และเมื่อเราเอาภาพทั้งหมดนี้มาต่อกัน เราจะเห็นเป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานอย่างไม่น่าเชื่อเลย นักวิเคราะห์บางคนมองว่าด้วยกลยุทธ์นี้มูลค่าของ NVIDIA อาจจะพุ่งไปถึง เก้า ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันสามสิบ เลยทีเดียวครับ แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางสู่มูลค่า เก้า ล้านล้านดอลลาร์เนี่ย มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน มันเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความท้าทายสำคัญที่เราต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน นี่คือภาพรวมที่ค่อนข้างสมดุลนะครับ ด้านหนึ่งก็คือพลังขับเคลื่อนจากความต้องการชิป Blackwell ที่มันมหาศาลจริง ๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่รออยู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งที่เริ่มไล่ตามมาติดๆ ความตึงเครียดทางการเมืองที่อาจจะกลับมากระทบการส่งออกอีกครั้ง หรือแม้กระทั่งคำถามใหญ่ที่ว่า ทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ภาวะฟองสบู่ เอ ไอ หรือเปล่า สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญมันก็ยังคงอยู่ตรงนี้แหละครับว่า NVIDIA คือสถาปนิกผู้สร้างโลกอนาคตจริง ๆ หรือเป็นเพียงแค่จุดสูงสุดของกระแสคลั่งไคล้ เอ ไอ ที่รอวันแตกสลายกันแน่ นี่คือคำถามมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ที่มีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้